สวยมากครับ แว่นไม้พฤกษ์ครับ พอๆ กับไม้ประดู่เลยนะครับผม ความแข็งแกร่งครับ ไม่ต้องห่วงครับผม แว่นขนาดความยาว 130 เซนติเมตรขึ้นไป หน้ากว้างก็ประมาณสัก 80 ขึ้นไป 70 80 60 นะครับ เอาไปทำงานเรซินนะครับ ตรงงานท่านไหนนะครับ รีบทักเข้ามานะครับ ไม้พฤกษ์นะครับ แก่นล้วนๆ เลย กะพี้นิดเดียวนะครับผม สวยมาก สวยๆ ครับ ไม้พร้อมทำเลยครับผม เปลือกร่อนเรียบร้อยนะครับผม อันนี้ท็อปโต๊ะ ท็อปโต๊ะไม้จามจุรีครับ หน้ากว้าง 100 เซนติเมตรนะครับ ยาว 2 เมตร หนา 3 นิ้วนะครับ สวยมาก หรือว่าจะทำเป็นโต๊ะบาร์นะครับ โต๊ะบาร์ก็ตรงนี้เลยครับ ยาว 3 เมตรครับ หน้ากว้าง 65 เซนติเมตรขึ้นไป สวยมากนะครับ ตอนนี้ช่างผากำลังตัดนะครับ กำลังจะตัดทำเป็นลูกนั่งนะครับผม ฝากติดตามครับ